สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Plus แปดสิบเก้า Thailand ช่องที่มีสาระดีๆ รวมถึงโปรเน็ตและ ไอ ที ต่างๆ มากมาย วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการยกเลิกแพ็กเกจเสริมเน็ต จะมีทั้งหมด สาม วิธีนะคะ แต่แอดจะแบ่งเป็น อี พี นะคะ ใน อี พี แรกนะคะ จะเป็นการยกเลิกในแอป My เอ ไอ เอส นะคะ ซึ่งในวิธีนี้นะคะ เราจะต้องเปิดเน็ต สามจี สี่จี ในการยกเลิกแพ็กเกจด้วยนะคะ ซึ่งในแต่ละซิมนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจเสริมนะคะ และก็มีแพ็กเกจหลัก และแพ็กเกจหลักของเรานะคะ เราก็สามารถเข้าไปเช็คได้ที่แอป My เอ ไอ เอส นะคะ ทีนี้แพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตคืออะไร ก็คือแพ็กเกจที่มีการกดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ ต่างๆเหล่านี้นะ ที่แอดได้รีวิวไว้ในช่องนะคะ เหล่านี้เป็นแพ็กเกจเสริมเน็ตหมดเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีในการยกเลิกกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป My เอ ไอ เอส นะคะ แอปนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ให้เราเช็คดูเบอร์โทรนะคะ ที่เราจะยกเลิกนะคะ และก็ต่อมานะคะ ให้เราเลือกคำว่าแพ็กเกจนะคะ ตรงนี้เลย จิ้มเข้าไปนะคะ ต่อมานะคะ ให้เราเลือกคำว่าแพ็กเกจของคุณ ตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเลย ทีนี้หน้าจอนี้นะคะ ก็จะปรากฏว่าเราจะมีแพ็กเกจหลักอยู่หนึ่งอันนะคะ และก็มีแพ็กเกจเสริมนะคะ ซึ่งแพ็กเกจเสริมตรงนี้นะคะ จะเป็นเน็ตเหมา หนึ่งพันแปดร้อย บาท เน็ตไม่จำกัด หนึ่ง เมกนาน สิบสอง เดือน อันนี้คือแพ็กเกจเสริมที่แอดได้สมัครไว้นะคะ ส่วนแพ็กเกจหลักนะคะ คือตรงนี้นะคะ จะเป็นแพ็กเกจที่มากับซิมนะคะ ทีนี้เราจะยกเลิกแพ็กเกจเสริมยังไง ให้เราดูตรงแพ็กเกจเสริมตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดยกเลิกแพ็กเกจตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่แอดจะไม่ยกเลิกนะคะ ถ้าเราจะยกเลิกเราก็เลือกยกเลิกแพ็กเกจได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สองนะคะ เป็นการยกเลิกอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ